ดีพี่น้องมาซื้อกับ มาซื้อกับข้าวจ้า แต่ว่าแม่น้อยจะเอารองเท้าเสื้อผ้ามาบริจาค บริเอ็นโพเซพ่อใหญ่ทิ้งขยะนะคะแม่น้อยจะเอาเสื้อผ้ารองเท้ามาบริจาคให้นี่แหละค่ะ เห็นว่ารถแดงๆจอดอยู่นะ second hand หรือว่าขายของมือสองนะคะ แต่ว่ามันสิมีตู้รับบริจาคค่ะก็สิมาเลยบริจาคนี่ ในนี่จะเป็นเสื้อผ้า รองเท้าหน้าร้อนหน้าหนาวรองเท้าบูทต่างๆนะคะ ของแม่น้อยก็ของพ่อใหญ่จ้ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะทิ้งลงนี่นะคะ มันหนักแม่น้อยถ่ายให้เบิ่งบ่ได้ เอาละจ้าขอให้ได้บุญด้วยกันทุกคนนะคะ แวบเรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็สิมาเก็บจากนี้ ไปนั่นแล้วก็ไปคัดเลือกซักล้างขัดถู ขึ้นขายนะคะ พ่อใหญ่ก็ทิ้ง ถุง คลอด แอคคลอด ไปเสร็จแล้ว อ๋อ ของเสร็จแล้วกำลังกลับบ้าน กลับบ้านแล้วนะคะ เบิ่งแน่พี่น้องอุ้ยวิวไหม ให้พี่น้องเบิ่งวิวเด้อความงามของธรรมชาติ ท่ามกลางความหนาวเย็นเนาะ จะงามประมาณนี้แหละจ้า กลับบ้านเรากลับบ้านเรา โอ้ยแบกของขึ้นบ้าน หลายกระสอบเด้อมื้อนี้ หลายกระสอบก็ได้แบกคือเก่าแหละจ้า มึงจะจ่มไปหยัง <laughs> จ่มก็ได้แบกผู้เดียวคือเก่านะบ่ให้พ่อใหญ่แบกดอกแค่ขับรถไปซื้อนี่ก็พอแฮงแล้ว เดี๋ยวจะแบกขึ้นบ้านเองสามถุงสี่ถุงห้าถุงก็แบกขึ้นเทื่อเดียวแล้วพี่น้อง เพราะว่าคันแบกหลายเทื่อแม่น้อยก็เมื่อยอะนะ แบกเทื่อเดียวเมื่อยเทื่อเดียวก็สิได้เซามีแฮงเทื่อเดียวไปซั่นน่ะ โอ้ยจะมันมางามเด้วิวทิวทัศน์นี่ สวยอีหลีเด้นี่สวยจริงๆเชียว บรรยากาศแค่อีกแปดนาทีบ่ายสามค่ะพี่น้องนี่ ฮะ บูเซน โอ้ ผ่านสุสานค่ะหลุมฝังศพจ้า สุสานนะจ๊ะ หลุมฝังศพ ความหนาวเย็นอันแสนจะสวยงาม ไป ผ่านหลุมฝังศพค่ะ มาทางด้านหลังบ้าน เขาเจ้ากำลังประดับประดาฟืนไฟ คริสต์มาส ให้เห็นความสวยงามนะจ๊ะเนาะ งามไหมขึ้นหมู่บ้านเราแล้ว นี่แหละหลุมฝังศพกับหมู่บ้านมีน้อยอยู่ติดกันค่ะ นั่นสิ้นสุดหลุมฝังศพก็ขึ้นบ้านพอดีนะคะ เอาละขอยกของขึ้นบ้านก่อนจ้าไปเอารถไปเก็บ เมียน้อยก็สิขนของขึ้นเทิงบ้าน เออ เห็นแล้วเมีย มาเบิ่งความงามหน้าบ้านก่อนพ่อใหญ่ตีโค้งรถมาเมียนค่ะพี่น้อง เมียน้อยก็จะตีโค้ง มาถ่ายวิวหน้าบ้านให้เบิ่งงามบ่คะ เนี่ยค่ะบรรยากาศ บริเวณบ้านแม่ใหญ่น้อย ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ หลังบ้านก็เจ้ากะประดับตรงระเบียงบ้านกันแล้ว บ้านแม่ใหญ่น้อยก็บ่ได้ประดับหยังดอกมีไฟหลอดเดียว หิมฮีเทิงๆหั่น ตอนนี้เขาก็เมื่อยแล้วเขาท่านแบกของอยู่พี่น้อง นะ พ่อใหญ่กำลังเอารถเข้าซ่อง ก็จูงหมามาเหี่ยว ห้อยหมาเหี่ยวแนมออกรถ แต่ก่อนหม้องนี้จะเป็นห้อง ขยะนะคะ เวลาเฮา เก็บขยะเสร็จมันสิมี อยู่ตามบันไดแต่ละชั้นละชั้นมันสิมีอัน ประตูเฮาเปิดทิ้งแล้วมันก็ไหลลงจากท่อลงมาตกเป๊ะลงนี่นะคะ ซึ่งมื้อนี้หยุดใช้ เราต้องไปทิ้งตามห้องขยะที่แม่น้อยเคยทิ้ง ขึ้นบ้านแล้วจ้ารักจากใจนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ